ย่าของฉันถูกโบสถ์สีดำล้างสมองอย่างสม่ำเสมอ ภัยพิบัติได้เกิดขึ้นทั่วโลกในปีที่ผ่านมา และทั้งหมดเป็นเพราะการบ่มเพาะของจอมเวทได้ใช้ทรัพยากรของโลกมากเกินไป และทำให้เทพเจ้าโบราณพิโรธ เราคนธรรมดาที่ไม่เคยปล้นกลิ่นอายเวทมนต์ได้ถึงครึ่งหนึ่งได้ติดตามและทนทุกข์ทรมาน จอมเวทเป็นภัยต่อมนุษยชาติ การปรากฏตัวของจอมเวททำให้ปีศาจมองมนุษย์อย่างละโมบ
จอมเวทบ่มเพาะเวทมนต์ที่ขัดต่อประสงค์ของเทพเจ้า และทำให้เทพเจ้าพิโรธ ก่อให้เกิดสงครามระหว่างปีศาจและอสูรดำเนินต่อมาเป็นพันปี
ยักษ์ทำลายเกาะต้นกล้าสีเขียว และพวกมันโจมตีเพื่อเป็นการเตือนจากเทพโบราณ คนจากโบสถ์สีดำใช้โอกาสนี้เผยแพร่และประณามจอมเวท พลเรือนอยู่ข้างโบสถ์สีดำ ฉันรู้ว่าทฤษฎีของโบสถ์สีดำน่าหัวเราะ แต่มีคนมากมายเชื่อในโบสถ์สีดำ
นายไม่คิดจะโน้มน้าวใจย่าของนายหรอ
แน่นอน ฉันทำ แต่มันเปล่าประโยชน์ ย่าคิดว่าฉันเป็นคนที่ถูกเวทมนต์ล้างสมอง และย่ายังคงปลูกฝังความคิดที่ว่าจอมเวทคือแมลงดูดเลือดในโลกนี้ทั้งวัน พูดตามตรง ฉันยังอิจฉาจอมเวท มันน่าเสียดายที่ฉันไม่สามารถแม้แต่ผ่านการสอบเข้ามัธยมปลาย ดังนั้นตอนนี้ฉันอยู่ได้ด้วยการเก็บค่าเช่าเท่านั้น ฉันจะให้ส่วนลด 30% ดังนั้นมันราคา 700 ต่อคนต่อคืน เราต้องจ่ายเงินเพื่ออยู่ที่นี่หรอ เราช่วยชีวิตของนายไม่ใช่หรอ ฉันขอบคุณนายและให้ข้อมูลสำคัญ นายจะไม่จ่ายค่าที่พักได้ยังไง นี่ นายทำอะไรก็ได้ตามที่นายต้องการ และฉันจะไม่รบกวนนาย นายเจออะไรไหม
นั่นคืออะไร ดูสิ ในบ้านของย่าเขา มีสิ่งของมากมายเกี่ยวกับยักษ์
ฉันคิดว่าสิ่งของเกี่ยวกับโบสถ์สีดำไม่ธรรมดาอย่างที่เขากล่าว เขาต้องกำลังซ่อนบางอย่างจากเรา เช้าตรู่วันที่สอง ใส่หัวไปจากนี่นะ หืม
นายไม่เป็นที่ต้อนรับในครีต นายจะนำภัยพิบัติมาให้เรา
เอาละ เกิดอะไรขึ้น เดินขบวนบนถนน ต่อต้านจอมเวท
ต่อต้านสมาคมเวทมนต์ วิหารพาร์เทนอนไร้ความสามารถ
โบสถ์สีดำอีกแล้วเหรอ กลุ่มนักล่า ฉันควรฟังสิ่งที่พวกเขากำลังพูด มีลัทธิต่อต้านสมาคมเวทมนต์ได้ยังไง
ฉันโชคไม่ดีที่ได้เจอกลุ่มผู้ศรัทธาทันทีที่เราขึ้นฝั่ง พวกเขาเป็นแค่คนธรรมดา ดังนั้นเราไม่สามารถทำอะไรพวกเขาได้ ไปกันเถอะ
ฉันไม่ได้ตระหนักเรื่องนี้ นี่คืออาณาเขตของโบสถ์สีดำ ไม่แปลกใจที่ซินเซียไม่สามารถเห็น องค์กรลึกลับอย่างโบสถ์สีดำต้องเป็นปัญหามากใช่ไหม หืม เกิดอะไรขึ้น พวกนายมาที่นี่เพื่อค้างคืนเหรอ
นี่เงิน10,000เราจะอาศัยอยู่ที่นี่สักพัก อย่าให้คนอื่นมารบกวนเราเข้าใจไหม
ฮ่าฮ่า ไม่มีปัญหา เข้ามาข้างใน
มีแขกคนอื่นที่นี่ด้วยหรอ
นายเข้าใจผิดแล้ว เขาเป็นลูกจ้างของฉัน และเขารับหน้าที่บริการแขก พี่ชาย มานี่และช่วยยกกระเป๋า ให้ความร่วมมือ ฉันสามารถเว้นค่าเช่าสำหรับพวกนาย3 คน นายต้องการหาเงินจากคนพวกนี้หรอ บอกฉันทุกอย่างเกี่ยวกับสิ่งที่นายกำลังซ่อนไว้จากเรา เหลวไหล ใครไม่อยากหาเงิน วิธีการสมัครสมาชิกบนสมาร์ทโฟน ให้เปิดไปที่เว็บเบราว์เซอร์ แล้วกดไปที่จุดไข่ปลาที่มี 3 จุด จากนั้นเลือกเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อป แล้วเข้าไปที่ YouTube ค้นหาช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิก หรือเข้าไปที่คลิปใดก็ได้ของช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิกเช่นกัน ขอบคุณที่เป็นกำลังใจและสนับสนุนช่องของเราครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ